สวีดัสสวีดัสสวัสดีครับแมวล่าแมวล่ามาแล้วครับ มื้อนี้บ่าวจอบอนออกมาหน้าเถาพลอยแล้วครับได้ยินข่าวว่า เขาเลี้ยงเตรียมธงแล้วครับ เถาพอว่าให้ออกมาส่องเบิ่งหน้าแนวว่าซั่นว่า บ่าวจอบอนก็เลยออกมาหน้าครับ มาถ่ายบรรยากาศเขาเลี้ยงครับใกล้พ่อเกี่ยวแล้วครับ อาจจะ หลังออกพรรษาเนี่ยครับว่าโดนแล้วครับ นี่ครับสงสัยจะเป็นจอเจ้าอะครับ เขาเจ้าครับเม็ดใสๆครับ ห่วงใสๆเขาเจ้าคักๆนะครับผมว่า เจ้าดอไหม นะครับ บ่าวจอบอนพาไปเบิ่งเขาเลี้ยงเต็มธงครับ เขา เมื่อบ่ได้เว่าคำหยาบแล้วครับแต่ว่าชื่อเขาชื่อว่าเขาอีเตียครับ เป็นห่วงครับเขาอีเตียนี่ครับเขาอีเตีย บ่ได้เว่า คำหยาบแล้วครับแต่ว่าชื่อมันชื่อวางสั่นครับ เขาอีเตียว่าสั่น เพิ่นว่า นี่เขาดอ กำลังสุกครับ กำลังเลี้ยงอลามเลยครับ มือเกี่ยวเขาเดี๋ยวบ่าวจอบอนสิพามาเก็บบรรยากาศ เกี่ยวเขาให้เบิ่งครับ ทางซ้ายก็เป็นเขาอีเตียทางขวาก็เป็น อีเตียนี่ก็น่าสิ ไล่ๆกันเนี่ยครับประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ถ้า เขาดอตัวนี้ได้เกี่ยวแล้วเขาอีเตียนี่ก็สิบ่โดนครับกำลังมันนะ กำลังเม็ดเป็นน้ำนมครับ งามครับงามเป็นแต่ได้เขาได้น้ำอยู่ครับเขาอีเตียเป็นแต่ได้หลายสอบอยู่ ตอนหญ้าคือแห้งแท้โอ้บ่ได้มาขายหญ้า ร่วมอยู่ดอกครับเขางาม บ่าวจวันมาเฮ็ดให้เบิ่งเที่ยนึงแล้วล่ะครับ ตอนนั้นมันกำลังถอก กำลังเป็นห่วงครับ กำลังสีมันตอนนี้เลี้ยงแล้วครับ เลี้ยงแล้ว นี่ก็แม่นครับ ไปครับ ห่างหายหลาย มือแล้วครับบ่ได้ เฮ็ดคลิปลงครับเพราะว่า ช่วงแรกๆขยากภารกิจงานศพเนี่ยน้ำท่วมเนี่ยไปซอยน้ำท่วมครับ เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งครับ เพราะมัน พกโทรศัพท์ไปนำบ่ได้ ย่านน้ำถือโทรศัพท์บ่ทันได้มีเงินซื้ออยู่ครับ เขาอีเตี้ยก็งามอยู่ครับนี่ กำลัง เป็นห่วงครับ แต่ว่าบ่ทันได้แก่แล้วครับ ก็สิบ่โดนแล้วครับ บ่โดนครับบ่โดนบ่โดน พอจบบอลว่าบ่โดนน้ำกำลังแห้งครับ เขาอี เขาดอนกับ พ่อเกี่ยวแล้วครับ กำลังเหลียงงามเลยอีกจักสองสามอาทิตย์นี่ บ่าวจบบอลว่าสุกเต็มที่เลยครับเหลียงเออเฮอเลยเนี่ย นะครับ เขากำลังถอกครับ เขากำลังถอก บ่าวจอบอนเคยลงให้เบิ่งเทื่อนึงแล้วครับนี่เขางามครับเขางามงามคัก เป็นห่วงดีคักครับเขาอีเตี้ย เลี้ยงกำลังสิเลี้ยงครับแต่ว่าบ่ทันได้แก่ง่ายหรอก กำลังนี่ซื่อ อันนี้ก็ ของก็ถอกครับ เกสรยังบ่ทันได้ร่วน ร่วนหมดอยู่ มื้อนี้บ่าวจอบอน มีโอกาสดีๆ ได้ออกมาส่องเบิ่งไร่เบิ่งนาครับ เพราะว่าหำคือว่าออกไปส่องเบิ่งเขาเนี่ยเขามันเลี้ยงแล้วมันคือว่าไปเฮ็ดคลิปว่าซั่นว่า บ่าวจอบอนก็เลยออกมาซื่อดอก อู้เขาอีเตี้ยนี่ครับคักครับงามครับเป็นตาได้หลายสอบอยู่นี่ ป๊าดโธ่เป็นห่วง พ่ออีแม่เอ้ย เป็นห่วงดีครับเป็นห่วงดี ล่มอยู่แล้วครับโอ้เป็นตะปวดแอวอย่างนี้นี่ อายุ มาล่มหลายให้ครับเขาล่มด้วยครับ ล่ม ป๊าดโธ่ เฮ็ดบาปเฮ็ดเวรผู้ขาเดี๋ยวนี้ยามเกี่ยวมันสิบ่เจ็บแอวแฮงสูสูงอยู่ อูดเขาอีเตี้ยแม่ อีพ่ออีแม่เอ้ย เหล้าสิบ่แตกซะบ่ครับปีนี้เขาอีเตี้ยคืองามคักแท้ ปุ้ยพุ่นนะครับ นี่แต่ห่วงอ่อยต่อยเลยครับบ่มีแนวอื่นปนเลยครับ ถึงจะปนก็บ่หลายครับหญ้าครับ แต่ธรรมดาธรรมศาสตร์ครับเพราะว่าเฮาเป็นหน้าผายว่าหน้าดำครับเป็นหน้าผายเอาแต่เขาอีเตี้ยงามคักงาม นี่ครับ บรรยากาศโดยรวมก็มื้อนี้ก็บรรยากาศดีอยู่ครับ ช่วงรับเพลนี่แหละครับ เอาจบอลเลยออกมาให้มาหน้า มาเก็บบรรยากาศให้เบิ่งครับ